เครื่องมือฟังเสียงลูก ฟังเสียงลูก นั่นคือที่มาของทุนชีวิตนี่แหละครับ ต้นทุนชีวิต ตอนแรกเราใช้คำว่าต้นทุนชีวิตฮะน้องฟ้อน
ค่ะ
แล้วนักเศรษฐศาสตร์เขาบอกว่าฟังหมอมาแล้วเนี่ยทุนชีวิตไม่ใช่เรื่องเงินทอง
อืม
ทุนชีวิตคือปัจจัยบวกในตัวเรา เรามีบ้าน ชุมชน โรงเรียน และเพื่อนเป็นอย่างไร และตัวเราอะเป็นแบบไหน มันก็เลยกลายเป็นห้าพลังบนห้านิ้วนี่แหละฮะ แล้วเอานิ้วโป้งนี้โอบนะ แล้วเอาสี่นิ้วนี้โอบทั้งลักษณะเนี้ย ภาพตัดขวางของสมอง
อ๋ออย่างนี้
เป็น อ่า เป็นภาพตัดขวางของสมอง อันนี้แหละกำปั้นเรียกไปฉายในอินเตอร์มาแล้วฮะ ขึ้นเวทีนานาชาติก็พูดแบบนี้เหมือนกัน แล้วเขาเข้าใจอย่างง่ายดายเลย สมองมนุษย์ก็มีสามส่วนฮะ น้องฟ้อนก็คือส่วนของข้อมือที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือก้านสมองต่อเข้าไขสันหลัง
ตรงนี้
อ่า ส่วนของอันนี้ แล้วนิ้วโป้งพลังเขาเยอะไง อันนี้คือพลังตัวตน พลังเยอะ อันนี้คือสมองส่วนอารมณ์
อืม
แล้วมันซ่อนอยู่ข้างใน แล้วเอาสี่นิ้วนี้โอบอีกที สี่นิ้วนี้จะคุมนิ้วโป้งไว้ แล้วทั้งกำปั้นก็จะกลายเป็นพลังทุนชีวิตขึ้นมา
อ่าเริ่มจากตัวตนของลูกของเราและประกอบด้วยบ้านชุมชนโรงเรียนและเพื่อน
มันคือระบบนิเวศที่เด็กใช้ชีวิตอยู่ทั้งวัน
ก็คือสิ่งที่ลูกและหลานของเรา ต้องประสบพบเจอในการใช้ชีวิตไปตลอดชีวิตนั่นเอง
ใช่ใช่ฮะ ใช่ ครับ คือ คือทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้เราเข้าใจง่ายๆแล้วว่าทุนชีวิตมีห้าพลัง แล้วมันมาจากระบบนิเวศก็คือบ้านชุมชนโรงเรียนและเพื่อน ทีนี้หลายคนเขาจะเป็นแบบประเภทบ้านที่มีความรักบ้านนี้มีความรัก แต่น้องฟ้อนฮะทุนชีวิตเขาบอกไว้ว่า ต้องไม่สำลักความรักนะครับ question mark สำลักความรักไว้ด้วยนะฮะ
อืม
ตอนนี้มีพ่อแม่หลายบ้านนะเขาเลี้ยงแบบสำลักความรัก
คืออะไรคะสำลักความรัก
เลี้ยงแบบโอเวอร์โอเวอร์ทุกเรื่องฮะ ก็คือจะเห็นเลยว่าถ้าเกิดว่าความรักที่มันพอดีมันก็โอเค แต่ถ้าความรักที่ มันเยอะจนเกินไปจนเลี่ยนเนี่ย ลูกจมน้ำสำลักความรักตายเหมือนกันนะ
แต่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 ความรักมันฟังดูเป็นมุมบวกนะคะมันดูเป็นแบบว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะก็สำลักสิ่งที่ดีก็โอเคหรือเปล่าคะคุณหมอ
ใช่ใช่ มันก็น่าจะโอเค แต่ลองยกตัวอย่างอันหนึ่ง เช่น เราเคยมีนายจ้าง ซึ่งเลี้ยงแม่ แม่ซึ่งเป็นแม่บ้าน
ค่ะ
แม่บ้านนะ ในบ้านของนายจ้าง นี่เป็นเคสจริงนะที่มาพบหมอ และนายจ้างทนเห็นไม่ไหว เพราะนายจ้างเนี่ยเลี้ยงแม่บ้านคนนี้มาตั้งแต่แม่บ้านคนนี้อายุ สิบสี่ ปี ปัจจุบันนี้แม่บ้านอายุเกือบ ห้าสิบ
ค่ะ
หลายปีมากแม่บ้านคนนี้มีลูกแล้ว
ค่ะ
แต่แม่บ้านคนนี้เลี้ยงลูกตัวเองในบ้านของนายจ้างบ้านก็ไม่ได้เป็นบ้านของตัว
อ่า
บ้านของแม่แม่บ้านเนี่ยจะต้องคอย
เรื่องซับซ้อนเรื่องซับซ้อน
เอ่อแม่บ้านเนี่ยหมายเอาง่ายๆขอโทษที่ใช้คำว่าคนใช้อ่ะนะสมมติว่านายจ้างมีคนใช้แล้วคนใช้ก็ดูแลปัดกวาดถูบ้านซักผ้าล้างจานทำของทั้งบ้านของนายจ้างเนี่ยเขาอยู่กันอย่างนี้มาเกือบสามสิบปี แล้วแม่บ้านเนี่ยคือคนใช้เนี่ยเขาไปมีลูกเขาแต่งงานมีลูกก็อยู่ที่บ้านนายจ้าง ท่านเชื่อไหมครับว่าลูกอายุขึ้นมาจนถึงสิบสาม สิบสี่ไม่เคยแม้แต่จะช่วยแม่ตัวเองเช็ดปัดกวาดถูบ้านซักผ้าล้างจาน ทั้งทั้งที่แม่ตัวเองเป็นคนใช้ในบ้านต้องเช็ดปัดกวาดถูบ้านซักผ้าไม่ใช่แค่ของตัวแต่ของทั้งนายจ้างลูกนอนห้องแอร์ครับ
อืม
แล้วก็นอนชิวๆสบายๆทำหน้าที่เรียนหนังสืออย่างเดียว ตกลงอันนี้สำลักความรักไหมเนี่ย รู้ไหมครับตอนที่นายจ้างเขาทนไม่ไหว ไม่ใช่แม่นะไม่ใช่คนใช้เนี่ยไม่ใช่แม่ทนไม่ไหวนะแม่นะปรนเปรอความสุขไปเต็มที่เลยแต่นายจ้างเห็นแล้วมันดูรู้สึกมันผิดฝาผิดตัวมันมันไม่ใช่นะ
ทำไมไม่ช่วยแม่สักนิด
เออทำไมลูกโตแล้วผู้ชายด้วยพลังก็เพียบ
อืม อืม
แต่ไม่ช่วยแม่สักอย่างเลยกางเกงในตัวเองยังไม่ซักเลยนะ
อืม
นายจ้างถึงมาปรึกษากับหมอ หมอน่ะสู่ฮกนายจ้างมากเลยว่านายจ้างอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว แล้วมีใจที่ดีมากเลยว่าเลี้ยงคนใช้เนี่ยตั้งแต่อายุสิบสี่จนตอนนี้สี่สิบกว่าเกือบจะห้าสิบ
ค่ะ
แต่ตอนที่หมอนัดนายจ้างว่าช่วยพาคนใช้มาด้วย พาแม่บ้านนี้มาด้วยแล้วมาพร้อมลูกด้วยมาทั้งบ้านเลยปรากฏว่าท่านน้องฟอนเชื่อไหม แม่บ้านน่ะพูดคำแรกว่าอะไรรู้ไหม เขาไม่อยากให้ลูกมีความทุกข์ เขาอยากให้ลูกมีความสุขปรนเปรอความสุขเต็มที่เลยหมอหมอก็เลยถามว่าแล้วกางเกงในเขาว่าใครซัก หนูซักให้แล้วทำไมแม่เขาซัก ก็เขาไม่ซัก ก็เลยบอกว่าไม่ซักแล้วทำไงแม่ก็ซักให้หมดแล้วบ้านที่เช็ดอยู่บ้านไม่ใช่แค่ห้องตัวเองนะบ้านทั้งบ้านของนายจ้างลูกเคยเห็นบ้างไหมเนี่ยว่าแม่กำลังทำเห็น
เชิญค่ะ
เอาแล้วทำไมไม่ชวนลูกมาทำกลัวลูกลำบาก น้องฟอนเริ่มเห็นอย่างว่าสำลักความรักมันเป็นยังไง
อ่า